ค่ะกราบสวัสดี เอฟ ซี ทั้งช่องของสงกรานต์นะคะมื้อนี้จะพามาตามแนวทางของพ่อยนต์ค่ะพี่น้อง พ่อยนต์วังหนึ่งหันกับบ่ผิดหวังนะคะ พี่น้องเพิ่นให้ตาต้นงวดนะคะ แปดเก้าศูนย์ศูนย์เลขทะเบียนรถที่อ่าเพิ่นว่าเดินหน้าเข้าไปบ้านเพิ่นพี่น้อง พ่อยนต์ก็สุดยอดค่ะ เพิ่นให้แปดเก้านะคะ ออกเก้าแปดตัวเน้นซ้ำพี่น้อง ตัวเน้นนะคะ ของพ่อยนต์ก็เลย งวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน หกแปด พอฝันแล้วนะคะ จะฝันเป็นตัวใดนั่นเข้าไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ
นี่เราได้
ค่ะสวัสดีค่ะพ่อ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คักแท้เลขแม่เลขเข่าคักแน่แท้แปดเก้านะคะแต่ว่ามันตัวเป็นตัวกลับ แต่ก็ถือว่าเข่าเด้ เออ ฝันแม่เนาะฝันว่ารถเอ่อ
มัน หันหน้าเข้ามา
เดินหน้าเข้ามาแม่นบ่
แม่น
โอ้ย แอดก็ว่าอยู่ว่าเลขมันจะออกทางหน้า
ผู้ ผู้ผู้เจ้าของรถเพิ่นว่ายับรถออกจากทางนี่เด้อว่าซั่นว่า
อืม
ยับออกกันนะ
เออ
ผมมาเข้าใจโอ้ยอาจารย์ใจบอกลูกสาวยับรถออก
เอ
ออกออกคือเลขออกตัวนี่ว่า
้ยเลขออกอืม เลขออกเลย อืม
เพิ่นย่างมาเถอะยับรถออกจากทางนี่ล่ะเพิ่นว่านะ
เอ อ พี่น้องเอ้ย
ลูกสาวลูกสาวเพิ่นเลยว่าโอ้ยไปยับรถออกกันว่าซั่น
เลขพ่อยนต์กับเขาแปดเก้าเก้าแปด เอาอ่า อยากถามเนี่ยน่ะนานะไปโดนหยังมาเนาะบาดนี้เนาะเนาะเว้าให้เอฟ
ไปล่ม
ซี เพิ่นฟังแหน่
ไปล่มแหม
อืม
ย่างมันล่มในบ้าน
แต่ว่าก็กินว่ามันบ่กินหลายแม่นบ่นี่
ห้วย บ่
บ่กินหลายแต่ว่าหังล้ม
ล่มไป
เอา
เก็บหอยมาเช้านี่บ่ได้เก็บนี่
อืม
เอาอยู่ในกูคือเป็นจังซี่วะกูคือบ่ได้กินเหล้าวะ
แสดงว่าเลือดเจ้าก็ยังมันมันมันเฒ่าแล้วเนาะคือว่าล่ะเนาะคนเฒ่าแล้วอายุหลายแล้ว
แม่น มัน
มันก็สิเริ่ม
อืม
เอ่อถดถอยแหมความหมายแหม
เพราะมัน
แรงแหมแรงถดถอยแหม
แม่นแม่นแม่นแรงอดถอย
เออ
จนลูก
ใจเฮาสู้อยู่แต่ว่าแรงเฮามัน
มัน มันกินได้อยู่แต่แต่ว่าเราอย่าไปกินคักคือเก่านะ
อืม แม่นแม่นคิดจั่งซั้นดีเด้อเออ เอาบัดนี้ ได้ บัดนี้งวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนหกแปดเด้บัดนี้ สิมาตามแนวทางให้ เอฟ ซี เพิ่นอีกเด้บัดนี้ วังหันกะเข้าคักแล้วกะขอ อืม ให้เข้าอีกเนาะงวดนี้บาดนี้ก็เลยมีความฝันไป
ไว้ ให้ มีแล้วแต่ว่าให้บ่แม่นนั่นดอกให้ให้ถูกโลดเข้าเต็มๆโลด
อืม ค่ะ
สามตัวเลยบัดนี้
เออ ค่ะ เลขพอนะคะ พี่น้องกะเข้าที่แปดเก้าเพิ่นให้แปดเก้าศูนย์ศูนย์เด้อค่ะ พี่น้อง ตัดลิ้นแปดเก้าออกเก้าแปดค่ะ พี่น้อง เลขพ่อยนต์นะคะ พี่น้อง คือเพิ่นฝันที่ว่ารถนั่นล่ะ รถเดินหน้าเข้ามาน่ะล่ะพี่น้อง นี่ก็คือเลขพ่อที่เข้างวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนวังหนึ่งหันนะคะ พี่น้อง เอาบ้านนี้
บอกใส่ไปหาเต่า
ค่ะ
เต่าตายยังขามันยังสี่ขาคือเก่าเด้อว่าซั่นว่า
อื
ห้วย
ม
เต่าตายมือกูจับมันก็ต้องเป็นห้าตายต้องเป็นศูนย์ห้วยเก้าสี่เอ้อห้าสี่ศูนย์บ่วะ
อืม
เก้ากับแปดมันออกไปเลยตัวนี่คิดว่า
อืม
กับกูไล่เลขเลยว่าจั่งซี้กูไล่เลขไล่แล้วมานอนมื้อเช้ามื้อวานมื้อคืนนี่ก็ยังฝันคือเก่าอยู่
อืม
เอ้าฝันลุกขึ้นมาหิวนะหิวข้าวดิบัดนี้
อืม
ฝันแล้วหิวข้าวแต่น้ำกินเบิดหมดบัดนี้
ค่ะ ค่ะ
เลยคิดพ้อน้ำกินบ่มีเลยบ่กินเลยนอน
อืม
เลยลุกขึ้นมายามมื้อเช้าเลยไปเก็บหอยยังคิดพ้อความฝันอยู่เต่าตายแม่มันยังเต่าตายยังสี่ขายังคิดพ้ออยู่พุ่นอยู่ดิ
อืม เต่าตายยังสีขา
มอง เออ
มันสี มัน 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 มันสี่ขาขึ้นบ่หรือจั่งใด
เต่าตายให้ยังสี่ขาเด้อว่าซั่นว่า
ในความเว้า
ในความผู้บอกเดะนี่
อืม
บัดไปหาหอยมื้อเช้ายังคิดพ้ออยู่เต่าแม่มันตายยังให้ขายังสี่ขาย่างมานำทางคิดพ้อมันแบกหอยมานี่
อืม กูสิตีจั่งใดวะติ
กูตีจั่งใดมันออกมากูมือก็มือกูหาอยู่แล้วห้วย
อืม
เต่าตายมันก็ต้องสี่ศูนย์ตัวว่าซั่นดอก
อืม
นี่เป็นห้าสี่ศูนย์ตัวนี่วะ
อืม ค่ะ
เลยก็เลยตีเอาจั่งซี้ล่ะว่าตีเลขเด้แต่ว่าเฮ็ดตีตีแบบใดตีโลดเพราะว่าเฮ็ดช่วยแหน่
อื ม เต่าตาย
ว่า อืม
เว้าใหม่อีกก็ได้ เริ่มต้นใหม่อีกก็นะ
ฝันว่าอีคนนั่งนำกันเนาะก็มีผู้หนึ่งบอกไปหาเต่าก็บ่บอกผู้อื่นจ้อยมาบอกเจ้าของไปเจ้าไปหาเต่าก็แน่ว่าซั่นว่าเต่าเต่าตายยังสี่ขาเด้อว่าซั่น
ค่ะ อืม
เอาเต่าแม่มันยังตายยังสี่ขาเต่ามันก็เป็นศูนย์มันตายแล้วแม่
อืม
เห็นแต่กะโหลกมาเห็นแต่เอาก็กะโหลกมาขามันยังคือเก่าขายังอีหลีแม่
อืม
เอ้า
แต่ว่าเหลือแต่กะโหลกมันมา หั้งเห็นขา
ยังเห็นขา
อืม
เอาเต่าแม่มึงตายยังขายังอยู่กูหาก็เห็นนี่แหละเด้อว่า
อืม
เลยก็เลยคิดพ้อมามือก็มือกูเต่าตายยังสี่ขาคือเก่ามือก็มือกูหาอยู่แล้วว่าซั่นดอก
อืม
ก็เลยตีเอา
เอาใส่มือเจ้ามาบ่
ใส่จับมาจับมาให้เขาเบิ่ง
อืม ตายพันยังสี่ขา เห็นแต่กระดองมันบ่ถือแต่กระดองกับเห็นขามันแม่นบ่
แต่กระดอง กระดองแต่เห็นขามา
อืม
อือว่า ก็เลยฝันก็เลยมันจับเอาแล้วแล้วก็เลยห้วยมันยังอีหลีตัวขามันยังมันยังว่าอยู่ดิ
อืม
บักบักบอกเด้นี่
ค่ะ
บักบอกว่าห้วยขายังอีหลีตัวนี้บักนี้มัน
ปัดย่างสี่ขา
มันเอามาได้จั่งใดวะกูบอกมันเดาๆมันก็เอาขามานำอีหลีว่าซั่นว่า
อืม เต่ากับในน้ำมันก็ก็ตีได้หลายอยู่ดอก อืมแต่ว่าพอตีนี่
แม่นอยู่
พอตีจั่งซี้แม่นบ่
แม่นตีจั่งซี้
อืม ห้าสี่ศูนย์
ห้าห้าสี่ศูนย์
อืม
คือมี
แอดก็ว่านำอยู่ดอกอันนี้ก็เลย มันก็สิตีไปแบบนี้
แต่ว่าเลขล่างนี่เลขล่างนี่มันสิเป็นยังเก้ายังยังอยู่เดะเลขล่างนี่
แม่น
มันสิเป็นเก้าเก้าหกบ่เลขล่างนี่
อืม
เก้าหกหรือหกเก้านี่เลขล่างนี่ยังอยู่ดิ
อืม
เลขล่างนี่เก้าหกหรือหกเก้านี่ล่ะ
อืม
มัน
เอาหกเก้าเนาะ อืม
จำได้แต่เก้าแหม
ลางเท
จำได้แต่เก้า
อืม
แต่หกนี่มันสิเป็นหันหัวขึ้นหันหัวลงแหม
อืม
ก็เลยตีเป็นเก้าหกนั่นนะ
จ้ะ
คันเรามาตีเป็นเก้าเลยมันก็เพราะว่ามันหันหัวเป็นคือหกอยู่นะ
เต่านี่คันสิเว้ามันก็สินามเก้านำอยู่ เต่า คำว่าเต่ามันก็ไปคล้องกับเก้า
อืม
แอดจะวางแบบนี้
แม่นอยู่
อืม
เต่านี่เก้านี่ยังเก้านี่
คันว่าแอดจะตีเพิ่มให้ก็คือ แอดอยากได้เก้าสี่ศูนย์ล่ะ
แม่นอยู่ได้ตีใส่แม่นอยู่
คันแม่น คันแม่นแอดตีเนาะ คันพอว่าให้แอดตีเนาะ
แม่นตีใส่อีกแหน่
อืม เต่ากับเก้าสี่คล้องไปจั่งซี้
คือ แม่น มองไปอยู่
อืม คล้องไปจั่งซี้อยู่ เอาคำคองจอง
แม่น
แต่มันตายก็เลยต้องเอาศูนย์ใส่
มันตายเลยศูนย์ใส่แต่ว่าศูนย์นี่มีแท้ๆศูนย์นี่ก็เลยเก้าก็มีสี่ก็มีว่ะ
อืม อืม เพราะว่ามันตาย
มันตาย
อืม
เลยตีเอาห้านี่กูจับนะว่ะ
อืม
แต่ว่าจั่งแม่ตีเนาะเก้าสี่ศูนย์นี่ก็แม่นอยู่
อืม
มาตีลัดตัวนี้ไว้แต่เลขล่างนี่สิเป็นเก้าหกเลขล่างนี่
อืม
ลุกขึ้นมามันบอกเลขกูตัวนี่ว่าหมาตัวหมาหอนพอดีเดะ
อืม
หมาหอนทางพู้นทาง
จ้ะ
ถึงว่าตายละหอนแม่หมาแม่หมาตัวนี้แล่นออกไปหอนนำหมู่แม่
คือบ่ทันได้แม่นวันศีล มันคือสิมาไวแท้มันก็บ่ไปไสดอกหวะ พอให้เลขล่างนี่คือหกเก้าผู้ใดอยากกลับก็คือเก้าหกเนาะพี่น้อง
หกเก้า
แล้วบัดนี้ พ่อก็ฝันแค่นั้นเนาะ
นั่นฝันซำนี้แหละมั่นใจตัวของฝันนี่แหละ
โอ้ มั่นใจตัวนี้
แม่น
ห้าสี่ศูนย์
แม่น
อืม
แต่ยายตีตัวนี้ก็
บ่ให้พ่อนิ่นของพ่อนั่นล่ะ
เน้น
นิ่นของพ่อนี่ล่ะ
ห้าสี่ศูนย์นี่แหละ
จ้ะ เน้นเลขสามตัว เพราะว่าเพราะว่าตีมันก็บางเทียน่ะบ่เป็นตาถือกมันก็ถือกบ่เป็นตาเข่ามันก็เข่านะเจ้าตีเอาตามความเจ้าล่ะ อันนี้ค่อยเพิ่มให้กันให้ซื้อดอกเก้าสี่ศูนย์นี่ เน้นห้าสี่ศูนย์
อืม
ล่างหกเก้าได้ฮอดบนได้ฮอดฮอดล่างบัดนี้ อืม
ล่างนี่มัน
ก็จัก
มันเห็นเก้าแล้วมาเห็นหกหกหกแล้วมาเห็นแทแม่งแทแม่งแหม
อื ม
หกนี่แหมมันต้องเป็นหกคันเป็นเก้ามันต้องเห็นกับตาเห็นคือตัวเก้านี่เด้อว่า
อืม เห็นเห็นในในจิตของ
ในจิตในความฝันพร้อม
อืมในความฝันในนั่น ในจิตของเจ้านำ
แม่น แม่น
อืม
ตัวตัวเก้านี่บ่ถิ่มบ่บ่หนี
มันออกวังงวดก่อนนี่ดิ <laughs> ถ้าเจ็ดแปดก็ยังว่าได้เนาะคือว่าล่ะ
มันแม่นบ่หนี แม่น
อืม อันว่าได้
โอ้ ยว่า
อืม แต่ว่าเจ้าได้เต่านี่ เจ้าได้เต่าตายมานี่
เต่าตายมี
เลขมันตายเด้เดี๋ยวนี้ เลขตายแล้ว อืม เลขก็สิตายอยู่นี่ละเลขก็ดี
ขึ้น
ที่เจ้าตีไว้นี่ละ
เต่าตาย
อืม เมื่ออายุเจ้าสิกลับมาอีก พศเกิดเจ้าสิกลับมาอีก
นี่แม่นอายุ
หืม
นี่มันบ้านเลขที่นี่นะบ้านเลขที่สามหนึ่งห้าบ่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 
หืม บ่แม่น
ผมมั่นใจตัวนี้ล่ะ
อืม มั่นใจตัวนี้
ครับ
เออ คือเอาตัวนี้
ผมมั่นใจตัวความฝันของเจ้าของนี่
จ้า
ครับ
อืม
มั่นใจตัวนี้ล่ะ
เนาะ
ครับ
เอาตัวนี้ล่ะ
ผมมั่นใจ
ถือกะถือว่าติพอ
โอ้ยเขาเลขงวดนี้เพราะว่าคันแม่นสมองบ่อีเกิ่งเรื่องเลือนี่ผมฝันดีกว่านี้พุ่นดิ
อืม อืม
อันนี้โอ้จักแม่นหยังวุ่นอยู่ดิ
อืม
สี่ทุ่มพุ่นดิ
อืม
ตัวหลับแต่ละคืนมันเถอะเอ้วนี่ว่ามาหลับมาหลับคู่มือบ่ฝันมาฝันมันขึ้นบ้าน
จ้ะ ค่ะ อ้าว ผู้ใด เอ่อใน
ล้มมาแล้วล้มมาพอดีหยิบมาพอดีที่ฝัน
อืม
ล้มมาพอดีฝันเนาะ
ได้เย็บเลยเลยติตาเจ้าน่ะ
หยิบหยิบสองเข็ม
อืม
ถึงๆหยิบสุดๆปาดมาหยาบมึนเดี๋ยวเจ้าแม่ว่าซั่นว่านี่ว่า
จ้ะ <laughs> เอากะกะส่ำนี้เนาะค่ะเนาะพอกะ
ครับครับ
พอฝันส่ำนี้เนาะพอกะตี
ฝันส่ำนี้ล่ะ
แล้วก็มั่นใจห้าสี่ศูนย์เด้อพี่น้องเด้อ เอาเป็นกำลังแรงใจให้พ่อยนต์เด้อค่ะ พี่น้องผู้ใดถืกนะคะเลขพอบางหนึ่งหันก็บ่หลายดิพี่น้อง แต่งวดนี้ตัดให้ตัวกันซื้อได้พี่น้องนี่แอดเก้าสี่ศูนย์นี่
นี่ฮะ <laughs>
แอดกันให้นะคะ เก้าสี่ศูนย์แต่ว่าตัวพอเน้นเน้นคือห้าสี่ศูนย์ให้เลขล่างมาพร้อมค่ะพี่น้องหกเก้าค่ะพี่น้อง ตัดให้ก็คือห้าสี่สี่ศูนย์
ซื้อเก้าหก
เก้าสี่เก้าศูนย์ค่ะพี่น้อง
เลขล่างซื้อหกเก้าซื้อรถ
อ้าวจ้ะ
เลขล่างกลับรถ
อืมพอว่าเลขล่างซื้อเอาโลดหกเก้ากลับพร้อมเด้อค่ะ เอากลับหัวกลับหางพร้อมพุนละพี่น้องเอา นี่ค่ะ ตัวเลขแนวทางของพ่อยนต์งวดประจำวันที่สิบหก พฤศจิกายนหกแปดนะคะ พ่อกะให้นิ่นนิ่นห้าสี่ศูนย์ค่ะพี่น้อง ตัดให้พร้อมแล้วเด้อค่ะ ตัวเก้าสี่ศูนย์แอดเป็นคนตีแล้วก็กันให้เพิ่นค่ะพี่น้อง เอา นั่นก็เลยตีเก้าสี่ไว้ให้นำ
มาก็สิมาเลข มาก็สิมาเป็นล่าง
ค่ะ ฝากเป็นแค่แนวทางเด้อค่ะพี่น้อง ซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไทยเฮาฟ้าวไปหาซื้อค่ะ เลขพอบ่หลายหางค่ะพี่น้อง เน้นเน้นให้เอา คลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกการรับชมนะคะ โชคโชคหมานหมานในงวดประจำวันที่ สิบหก พฤศจิกายน หกแปด ค่ะ สวัสดีค่ะ